เมื่อกี้บอกว่าวันนี้ไม่สบายไปฉีดยาก่อนมา
ใช่ ตอนแรกว่าจะลง story แต่กลัวแบบคนแบบเอ้ยเป็นห่วงว่าเป็นอะไร คือหนูแบบแพ้ smoke ค่ะ ที่เหมือนที่เริ่มเป็นอาชีพศิลปินแล้วเห็นไหมศิลปินต้องแพ้ smoke แพ้ smoke จริงคือเราเสียงตื่นเช้ามาตอนเช้าคือหายไปเลย ก็เลยรู้สึกว่าทำไงดีก็เลยแวะไปสมิติเวชตรงนี้ก่อน นี่ไงเป็นรอยเข็มอยู่เลย
โอ้ตายเอ็นดู
ใช่แล้วก็เลยแล้วระหว่างที่มา sound check พี่เขาก็เป็นห่วงกันมากเพราะว่าเสียงมันหายไปเลยจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เนี่ยก็ใช้เวลาไปเรื่อยก็ค่อย ๆ กลับมา
อย่างนี้ต้อง save ตัวเองไหมมัน งานแบบ
เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วมันจะเลี่ยงยังไงเอ่ยเพราะว่ามันเราต้องมีโชว์
มีใช่มีปรึกษารุ่นพี่ที่เขาเป็นศิลปินเหมือนกันเขาบอกว่าจริงๆมันต้องมีแบบไปทดลองค่ะ ว่าเราแพ้ยี่ห้อไหน
อ๋อ
เออ ความรู้ใหม่
มันมีจัดหมวดหมู่ด้วย
ใช่ ใช่ต่อไปนี้หนูคงต้องพก smoke ไปเอง
พกยี่ห้อไปด้วยเองไหม
ใช
มันจะมีแรง่ไม่แรงอะไร
ใช่มันจะมีแบบประเภทของควันที่เราแพ้อะไรเงี้ยนี่เพิ่งแพ้เป็นครั้งแรกค่ะ เสียงแบบหายไปเลย
งั้นเดี๋ยวเราต้องเอาควันใส่ถุงแล้วไปให้ดูเขาตรวจก่อนปะ จะได้รู้ว่า
เขาบอกว่าใช่ ต้องเอาทุกยี่ห้อไปให้เขา test ก่อน
มันต้องเตรียมตั้งรับกับการเป็นศิลปินแบบเต็มตัวยังไงบ้างแบบพอเราเจอเรื่องแบบนี้
จริงเจ้าบอกว่าอยู่ในวงการมานานแต่แบบเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะเราก็คือแบบก็เลยต้องไปฉีดยาเพราะพรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปเป็นพี่ดารากลับไปถ่ายซีรีส์
เดี๋ยวนะ
แต่คือไม่ได้มีอะไรน่าห่วงมากใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวหายดีค่ะ คุณหมอให้พักผ่อนเยอะๆแล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราแพ้ต้องรู้ให้ได้ว่าเราแพ้ยี่ห้อไหนนะคะ
แต่แพ้ใจไม่รวมเนาะ
ไม่มีแพ้ใจชนะตลอดค่ะ
จบสวย